สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ UTG ดีจ้า วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Ethereal Workshop ต้องบอกว่าเป็นเกาะ เกือบใหม่นะ เพราะเป็นเกาะที่เพิ่งมาไม่นานนี้นะครับ แล้วก็น้อง monster นี่ก็ ยังได้ไม่ครบเลยนะครับ ตอนนี้ common 10เนี่ยเราได้มาแค่ 6 เองนะครับ แล้วก็เหลือน้องแบบแสบๆทั้งนั้นนะ เป็นน้องนะครับ4นะครับ4เบ็ด4 element นะครับ ไม่ใช่4เบ็ด4 element นะครับนี่ นะครับ เหลือน้อง3 element เนี่ยอยู่แค่นี้นะครับ ขาดอีก 4 น้องนะครับ Ethereal Workshop นะครับอ่ะ ตอนนี้พื้นที่เรา 225 เราวางอยู่ 105 เบ็ดนะครับ ก็ได้อยู่ป่ะ วันนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ ขยับสักนิดนึง <laughs> ลักษณะไข่เหมือนไม้แล้วมีตะปูอยู่ด้านบน2อันนะ ตะปู2อันทิ่มอยู่บนไข่นะครับ สีออกน้ำตาลเหลืองนะครับ แล้วก็มีเส้นแบ่งด้วยนะครับ คล้ายๆไม้นะ คล้ายๆมะพร้าว คล้ายๆกระท้อน รูปร่างนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างคล้ายหลายอย่างเลยนะครับสำหรับไข่ ไป แล้วก็มีตะปู นะครับ ปิ๊บแลดนะครับ ปิ๊บแลด เป็น element นะครับ น้องค้างคาวนะครับ น้องหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็น้องแตนนะครับ ที่ตอกๆนี้เขาเป็นคล้ายๆต้องบอกว่าเป็นอะไรเป็นหนวดเขาใช่ไหมถ้าเขาเนี่ยน่าจะอยู่ด้านข้างนะครับ เฮ้ยแล้วเขาทำสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะ มี4นิ้วหุบนิ้วกลางนะครับ ลักษณะเหมือนชาวล็อกนะ เป็น common ที่7นะครับของ Ethereal Workshop นะครับ โอ้ยตัวติดเดียวเองอะ นึกว่าจะตัวใหญ่นะ ตัวกระจึงเดียวเอง นะครับ ให้อะไรเราดูสิ100นะครับคริสตัลม่วงนะครับ อุ้ย เสียงเขา ให้เสียงโดยการสั่นหูนะครับ หูลักษณะเป็นก้านๆนะ กระดึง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 นะครับ ขาและแขนมีขนออกสีแดงๆนะครับ ขามี3นิ้วนะแต่ นิ้วมือนะครับจะมี4นิ้วหุบนิ้วกลางไว้นะครับลักษณะชาวล็อกเลยนะครับ แล้วก็มีการยกไม้ยกมือนะ เฮ้ย น่ารัก ขออนุญาตป้อนขนม เป็นเลเวล 4 เลยนะครับ ดูขนาดตัวใหญ่ๆสักนิดหนึ่งโอ้ แต่ก็ถึงจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ใช่ไหม ดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ น้องปิ๊บแรดครับ ปิ๊บแรด ใช้จำนวนเบ็ด 15 เบ็ดนะครับ 15 เบ็ดในการวางนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เป็นน้อง 3 นะครับ 3 element นะ ค้างคาวนะครับ น้องหุ่นยนต์ น้องสมองหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เป็นน้องแตนนะครับ ชื่อโดซันนะครับ ปิ๊บแรด ให้เสียงโดยการสั่นนะครับ สั่นก้านหูนะ ดึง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 นะครับ ลักษณะของน้องมอนสเตอร์ในเกาะ Ethereal Workshop เนี่ยเขาจะใช้เวลาฟักเมื่อผสมติดนะครับ ก็หลักวันนะ 1 วัน 3 ชั่วโมง 1 วัน 6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่น้องนะครับ แล้วก็ผสมค่อนข้างยากต้องใช้เวลาในการผสม แล้วแต่จังหวะเลยนะครับ ค่อนข้างนานเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องนะครับ ชัดๆอีกสักหนึ่งรอบ ไม่รู้เขาสั่นก้านหูช่วงไหนนะ โอ้ช่วงน้อง เขากดดึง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 ครับแล้วค่อยมาสั่นนะ เสียงแบบตึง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 อย่างเงี้ยครับ <laughs> ต้องปิดแลนนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster วันนี้ภารกิจรับน้อง ใหม่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เกาะ Ethereal Workshop นะครับ ได้น้องปิปแฟลชมานะครับ สั่นหูกระดึงกระดึงกระดึงนะครับ สั่นการหูกระดึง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  ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ UTG UTriedGamer นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ